<laughs> โอ้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็ขับไปตามทางเรื่อยๆนะเรามีหมายกำหนดการไปที่ วัดมณีวงศ์นะตอนนี้ก็ขับเลียบคลองนะเป็นแม่น้ำนะ
อีกแปดร้อย
อีกประมาณแปดร้อยเมตรนะเดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดมณีวงศ์ วันนี้เนี่ยเราทำบุญมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะสองวัดแล้วนะยังเหลืออีกหนึ่งวัดนะก็จะครบนะวันนี้เนี่ยที่เราได้มีวันหยุดแล้วก็มาไหว้พระนะครับโดย ยึดถือ พื้นที่นะที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับก็มาที่นี่ก็วัดก็เยอะด้วยเหมือนกัน นะฮะ ก็คือ วัดมณีวงศ์ออกนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวถึงจุดหมายแล้วนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าวัดมณีวงศ์นะฮะเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ย มีอะไรนะ
พญานาคมีรูปปั้น
มีพญานาค สวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมกัน
แต่มีพระพุทธรูปองค์โต
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ นี่เข้าแล้ว อ๋อนี่มีร้านอาหารด้วยเนี่ย
ไม่เอา แฉะ แต่มันแฉะ
ใช่ไหม เออเขาจอดใต้ต้นไม้กันนะ มันก็เป็นร่มอยู่นะถ้าเกิดได้จอดใต้ต้นไม้อะ แต่ว่ามันพื้นที่มันจะแฉะนิดนึงนะ เดี๋ยวเราต้องเลือกหาที่ว่าเราจะจอดตรงไหนได้ อันนี้เข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกำลังเข้าเดี๋ยวกำลังเข้าเดี๋ยวเข้าเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะดูว่ามีที่จอดตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า รถในวันนี้เนี่ยเท่าที่เราขับนะ แถวบริเวณละแวกแถวนครนายกเนี่ยรถเยอะมากๆนะฮะรถเยอะมากๆส่วนหนึ่งก็มาวัดส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปเที่ยวน้ำตกอีกส่วนหนึ่งก็ไปแถวเขื่อนบ้านพักอะไรทำนองเนี้ยเยอะจริงๆคึกคักมากๆนะในรอบของ วันนี้วันหยุดสามวันนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มีวันหยุดอีกนะชดเชยอีกหนึ่งวัน คนเนี่ยก็จะมานะสายบุญก็ได้บุญนะครับสายเที่ยวเนี่ยก็ได้เที่ยว นะสาย adventure เนี่ยก็ได้ adventure นะเพราะว่าเห็นเขาล่องแพล่องแก่งกันสนุกสนานมากนะครับ
ดูกำแพงก่อน
ส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็น สาย สายห้าสิบห้าสิบ
ใส่ปน ใส่มั่ว
นะ สายมู
ใส่มั่ว
สายมั่วเดี๋ยวเที่ยวบ้างอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยววัดบ้างเดี๋ยวเที่ยวบ้าง
เดี๋ยววัดบ้างเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวนอนเดี๋ยวกินนะ ไปเรื่อยเปื่อยนะอันอันนี้เราเที่ยวตามเขาไปไหนเราไปนั่นนะฮะ อันนี้จอดรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว เออวัดที่นี่เนี่ยคนมาเยอะมากๆนะฮะตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่จอดรถเนี่ยหลายจุดด้วยกัน นะฮะแต่ว่าก็แน่นเหมือนกันนะ นะมองหาเนี่ยหาที่จอดยากนะมีประมาณ สี่ห้า จุดนะ เดี๋ยวเราก็จอดรถได้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเข้าบริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน คนค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ก็เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะฮะ ลูกเล็กเด็กแดงนะ คนแก่คนเฒ่า โอ้โห กำแพงวัดนี้ก็สวยเนาะ ดูกำแพงก่อน สวยงามมาก ในวัดเนี่ยเขามีร้านค้าด้วยนะฮะ ใครที่ไม่ได้กินข้าว หรือว่าจะซื้อของก็สามารถที่จะเข้ามากินด้านในได้นะฮะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าวัด โอ้โห อันนี้เหมือนศาลเจ้าเลยนะ ใช่ไหม พระพุทธรัตนมณีศรีหทัยนเรศนะฮะ หลวงพ่อพันล้านนะฮะ อืม เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย ผ่านจากตรงซุ้มประตูวัดเนี่ย เราก็จะเข้าไปจุดคัดกรอง ทางเข้าวัดมณีวงศ์นะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นประมาณเหมือนศาลเจ้านะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยแล้วกัน นะฮะ อืม อ่า โอเค เข้ามาในภายในเขตวัดแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ อ่า พื้นที่พิเศษนะฮะ เข้าไปในถ้ำพญานาค เป็นอุทยานปฏิบัติธรรมนะ หทัยนเรศนะ คนเขาก็เข้ามากันนะ เดี๋ยวต้องดูว่าข้างในมีอะไร อ๋อ โอ้ my god
อ๋อเป็นถ้ำไง
เป็นถ้ำ เป็นถ้ำแล้วเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลด้วยนะ
คล้ายๆบาดาลอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วเราก็จะเข้าไปในนี้นะ อ๋อ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้โห ข้างในนี้จะเป็นถ้ำพญานาค อันนี้คือถ้ำนะ แล้วก็มีจุดทำบุญเป็นจุดๆ อันนี้เราสามารถที่จะถวายข้าวสารได้ทำบุญนะฮะ ก็จะมีเป็นจุดๆนี่ให้เข้าทำบุญนะฮะ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธานะฮะ เพราะว่าค่าเข้านี่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ๋อ นี่นี่เป็นจุดทำบุญนะฮะ อันนี้เขาทำเป็นลักษณะของถ้ำนะฮะถ้ำ อันนี้มีท้าวเวสสุวรรณด้วย โอ้มีท้าวเวสสุวรรณด้านในนะฮะ เดี๋ยวนะนั่นเขากำลังทำบุญอยู่ เดี๋ยวเราเข้าก่อน
อ่าอยู่นี่อยู่นี่ค่ะป้าอยู่นี่
โอ้พื้นที่สวยงามมากๆนะฮะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ อ๋อฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นลักษณะของการ เอ่อแกะสลัก แล้วมีองค์เกจิเยอะแยะมากมาย อ๋อส่วนตรงนี้เป็น อ๋อ ตรงนี้ก็สามารถมาไหว้แล้วก็ขอพรได้นะครับ เดี๋ยวออกไปนอกพื้นที่นิดนึง ให้มาแล้วยังเนี่ย เมื่อกี้ทำบุญแล้วยังเอ่ย
ยังก็ยังไม่ก็รอคนอยู่ไหนต้องไปถวายตรงนู้น
อ๋อยกไปถวายเหรอ
ใช่ต้องถวายสังฆทานไงก็รอคนอยู่ใส่รองเท้าเข้าไปได้
อ๋อเป็นถวายสังฆทานใช่ไหม
ใช่ เขียนเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ถวาย
ไม่ต้องต้องต้องไปไปถวายก่อนใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ไปก่อนเดี๋ยวจะได้มา
อ่ะไปไปเดี๋ยวไปถวายสังฆทานเมื่อกี้ทำบุญแล้วเป็นไงบ้าง
เจอเลยนะคะ ความรู้สึกก็ดีค่ะ
เป็นถวายข้าวสารเนาะ
ใช่ใช่
ด้านในเนี่ยเขาจะมี ที่ให้ถวายข้าวสารด้วย
ไม่ค่อยเจอ
เป็นแบบเหมือนประมาณว่าถวายข้าวสารกับ เป็นลักษณะถวายสังฆทานเนาะ
สังฆทานเป็น
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วเราต้องทำให้เกิดน้ำหนักตัว
ได้ช่างไหม
จะดีไม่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 ถึงขนาดนี้ประมาณห้าโลป่ะ
อ๋อเหรอ
ได้
แต่
น้ำหนักเกินน้ำหนักตัวเราอะ
ลูกสาวนะครับได้ลูกสาวได้ลูกเจ้าภาพซื้อปูนปั้นนะ
อ๋อเหรอ
ถ้า
เดี๋ยวเรา
สร้างโบสถ์หลังใหม่นะตอนที่โบสถ์หลัง
ถ้าที่ดี
เดี๋ยวเราก็มาชมพื้นที่ด้านในต่อ
ใหม่คนเราต้องใช้ปูนชนิดพิเศษนะฮะอีกเยอะเลยนะที่จะทำลวดลายในโบสถ์ใหม่นะฮะเชิญนะครับท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับสมทบทุนสร้างอุโบสถสร้างโบสถ์หลังใหม่เชิญนะครับ
เดี๋ยวเข้าไป เมื่อกี้มาถึงตรงนี้แล้วรอบหนึ่งนะฮะ
ตามกำลังศรัทธานะครับสร้างอุโบสถสร้างโบสถ์หลังใหม่ นะฮะ
ฮะ
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยสิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้ตามกำลังศรัทธา
อันนี้ก็จะเป็นศิลปะ ออกแนวขอมนะ เนี่ยตรงนี้เป็นแนวขอมนะ เนี่ย เนี่ยตอนนี้เราเข้ามาในส่วนพื้นที่ด้านในแล้วนะฮะแบ่งเป็นสองส่วนอันนี้ในสุดโอ้โห อันนี้พญานาค อันนี้คือด้านในสุดนะครับ ด้านในสุดพื้นที่ อันนี้พญานาคสีทอง นกยูง นกยูงไก่ฟ้า อันนี้พญานาค
ไหวนั่นน่ะ
จะมีถวายหรือยังไงฮะ
ใบสีอ่ะ
จะถวายหรือไงเอ่ย
คุณนกวนนะ มะโรง
มาเสงมาเสง
เออมาเสงข้าวต้มมะโรง
อ่ะ ไปไปไปต่อไปต่อ
ว่าเด็กๆไอ้นี่อยู่
เรายังไม่ได้ไหว้เพราะว่าเราถวายสังฆทานไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่มาหรอก
ด้านในเนี่ยก็จะเป็นออก โอ้โหพญานาคเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นในถ้ำนะฮะเป็นในถ้ำ
นี่มานี่
อ๋ออันนี้มีมีซอกเข้าไปข้างในอีก โอ้ my god โอ้ โอ้ my god คือมีแต่พญานาคเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โห พญานาคสีขาว แล้วก็มีจุดอ่า บูชา นะฮะ เป็นจุดๆในนี้เนี่ยก็จะมีแต่พญานาค โอ้พระเจ้า โอ้โห โอ้คนเยอะด้วยนะ ด้านในก็จะมืดๆนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็แสงสว่างพอเดินได้อยู่ ข้างในนี้อากาศหายใจได้สะดวกนะฮะ ไม่ไม่อึดอัดนะฮะข้างในอากาศโฟลว์มาก เพราะมีเครื่องช่วยปรับอากาศอยู่ข้างใน โอ้โห นี่เดินต้องระวังนะ เพราะว่ามีหัวพญานาคเนี่ย เศียรพญานาคเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจุดที่จะต้อง มีไหว้มี ขอพรได้ด้วยนะฮะ ซึ่งด้านในก็จะแบ่งเป็นเขตให้เดินนะ เข้ากับออกเนี่ยคนละเขตกัน นะฮะ นี่ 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 โอ้โห
ออกไปทางไหน กำไรค้าขาย
ออกทางไหนฮะ ออกทางไหนเนี่ย ขอโทษนะครับ โอ้โห เนี่ยเข้ามานี้แบบ เหมือนเขาวงกตแล้วนะฮะ โอ้ my god อันนี้ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือ
ถวายเป็นถวาย พ่อปู่
โอ้โห ทรัพย์ ขุมทรัพย์ โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้โห พระเจ้า โอ้โห โอ้ my god โอ้โห มีคนเขาเอามาถวายด้วยนะฮะ ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็มันก็จะอร่ามเต็มไปหมดนะครับ มีพญานาคด้วย มีขุมทรัพย์ด้วยนะ มีนาคสีเงิน สีทอง สีเขียว นะ แล้วแต่นาคแต่ละตนเนี่ยนะฮะ ก็จะมี ลักษณะพิเศษคือมีลักษณะเกล็ดแพรวๆมาก เป็นแบบเกล็ดๆนะ โอ้ยอันนี้ Amazing จริงนะ Amazing มากๆ โอ้โห ต้องมา ต้องมาชม โอ้โห โอ้โห พระเจ้า โอ้จุดไหนก็แล้วแต่มีแต่พญานาคเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ทางนู้นนี่ โอ้โห โอ้ my gosh คือข้างในเนี่ยสวยจริงๆนะฮะข้างในเนี่ยเราใช้เวลาเดินสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ อันนี้กำลังจะออกนะฮะกำลังจะออก เขาก็จะมีบอกนะตามเส้นทางจะเป็นทางออก หรือไม่ก็ดูที่พื้นก็ได้เพราะว่าที่พื้นเขาก็เขียนไว้อยู่เหมือนกันว่าเป็นทางออก สามารถทำบุญได้ทุกจุดนะฮะ โอ้โหนี่สุดยอดจริงนะ สร้างได้อย่างไร โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะ โอ้ เมื่อกี้เข้าไปที่ชั้นในนะฮะ เข้าไปที่ชั้นในอันนี้ออกมาเป็น ชั้นนอกชั้นนอกก็ยังเป็นถ้ำอยู่นะฮะยังมีพื้นที่ เขาก็จะกั้นอาณาเขตไว้นะฮะ
ลูกบุญเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ให้กับพระให้กับวัด อันนี้ผมแปลนะ
แลกเหรียญใส่บาตรรับฟังเปิดโลกทำบุญตามกำลังศรัทธาได้นะคะ
แปลเวลาผมบุญทุกบุญอ่ะบุญนี้แล้วแต่
ใช้ความสามารถ
บุญต้นๆเนี่ยนะ
อ๋ออันนี้ตรงทางที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้
สร้างโบสถ์ให้กับพระภิกษุสงฆ์สร้างโบสถ์ให้กับวัดพระสงฆ์เป็นบุญที่เรียกว่าอยากได้บุญใหญ่อยากทำบุญใหญ่อยากตักบุญใหญ่ต้องทำกับเราเองนะฮะบุญแบบนี้ใครทำใครได้ สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้ หรือไม่ถึงสิบบาทก็ร่วมบุญสร้างโบสถ์ได้นะโอกาสร่วมบุญสร้างโบสถ์เขาบอกว่าหาโอกาสร่วมบุญไม่ยากนะไม่เหมือนกัน
โอ้ สวยมากมาก
แล้วไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วยแล้วก็เขาก็ทำเป็น มีแอร์ด้วยข้างใน พัดลมเป่าตลอดนะฮะ
ทำให้คน ไม่อึดอัด
แล้วเราก็มาออกตรงจุดออกแล้วนะฮะ อันนี้อยู่ในถ้ำทั้งหมดนะ อยู่ในถ้ำทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้า แรกๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถออกได้เลย อันนี้ไม่เสียค่าผ่านประตูใดๆทั้งสิ้นนะครับชมฟรี โอ้โห สวยงามมากๆนะฮะ อันนี้ออกแล้วนะครับ
ไปดูร้านกาแฟไหม